พวกเราก็มีมุกในกองอยู่ตลอดเวลาแต่มีเห็นบอกมีคนหนึ่งแบบมุกแป๊กตลอดอะใครอะ
คุณหมื่นโป๊ปของเราโป๊ปของเราค่ะตั้งแต่
เอาคุณเหมือนคุณ โป๊ป
พระเอกของเรา
ภาคแรกยันภาคเนี้ยเขาก็ยังเป็นคนที่เหมือนแบบคือเขาพยายามอยากจะเล่นกับเรา
อืม
อย่างเช่นอย่างภาคแรกบุพเพสันนิวาสเนี่ยเวลาเรามาถ่ายอ่ะมันจะมีแค่ผู้หญิงเยอะผู้ชายจะน้อยบางวันเขาก็มาของเขาคนเดียวแล้วเวลาผู้หญิงอยู่รวมกันเขาก็จะนั่งคุยกันสัพเพเหระอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะนั่งเหมือนเวลาเราเข้าฉากรอฉากเซตเพื่อจะซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนั่งอย่างเงี้ย
อ
นั่งกับเบลืข้างๆแล้วเราก็ไม่ได้สนใจ
ม
<laughs> เราก็เมากันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จสักพักเหมือนเขาก็เหมือนเรียกร้องว่าแบบฉันอยู่ตรงนี้นะเขาก็ปล่อยมุกอะไรขึ้นมาสักมุกหนึ่งอ่ะเราก็หันไปพร้อมกันทุกคนแล้วเราก็
อ่า <laughs> แล้วก็กลับมามองหน้ากันแบบ
<laughs> ที่ขำอ่ะ อะไรวะมันเล่นอะไรของมันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดเพราะว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกแล้วก็พระเอกอะเนาะอะไร
ใช่
อืม
เงี้ยเออกลัวเดี๋ยวน้องเสียใจกลัวเสียน้ำใจ
ไอ้ที่ขำเนี่ยไม่ได้ขำเพราะมุกมันตลกขำเพราะว่ามันตลกตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหัวเราะ
ว่า ไหนวะ ก็กล้าเล่นอะไรเงี้ย
ให้โป๊ปรู้สึกว่า เฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้อะไร
อ่
อื
อย่างงี้
า
ม
แต่พอหลังๆอ่ะโป๊ปก็จับทางเราได้สองคนว่าเราขำแกล้ง นางก็จะใช้พละกำลังทำความรุนแรงกับเราอย่างเช่นพอนางเราขำเงี้ยอย่างเงี้ยนางมาขยำอยากทำไมไม่หัวเราะทำไมไม่หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางจะเป็นประเภทใช้ความรุนแรงกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นอย่างนี้ พระเอกเราเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่
ผู้ชม
เออ
นางเป็นคนแบบนี้แหละค่ะ
แล้วตอนนี้เขาพัฒนาเรื่องมุกขึ้นบ้างไหมคะ
อืม อืม
มีบางครั้งก็มีขำจริงแต่มันขำจริงจากความน่าสงสารเรา
อืม
โถ
ตายแล้วโป๊ปขอโทษนะแต่ว่าจริงๆบางทีมันก็อันไหนที่ไม่ขำเราก็จะแบบหลังๆเราก็จะ
ยิ่งหนัก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือทำให้โป๊ปไม่รู้สึกว่าอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาเล่นอะไรที่มันเชย
5 บาท 10 บาทมุก5บาท10
เชย
อ๋อใช่อะไร
บาทอย่างเงี้ยเหรอ
เชยเชย
อย่างนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบบางทีเขาก็จะชอบทำเหมือนประมาณว่าอย่างมุกง่ายๆเลยใส่แว่นใช่ไหมคะ
อืม
ใส่แว่นแล้วก็เอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ อ่าขาแว่นทิ่มตา
เออ
ชอบอะไรเนี่ยเป็น feel อะไรประมาณนั้นอย่างเช่นเวลาจะเท้าแขนก็
อืม อืม เอ้ย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
อะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขำนะเพราะว่าเราไม่รู้สึกว่านางพยายามนั่นคือเหตุผลที่ขำเพราะว่าเอ้ยป๊อปพยายามแล้ว
เออ
หรือแบบเดินแล้วแบบว่าลื่นก็จะแบบหล่อลื่นอะไรอย่างเงี้ย
พยายามอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างนั้น ก็เลย
อืมทุกคนก็
นั่นแหละก็เราก็คิดว่าเรื่องหน้าถ้าเราได้ร่วมงานเขาเราก็จะพยายาม
อืม
ขำเขามากกว่านี้
เมาพี่เบลบ้างดีกว่า
เออ
อุ้ยคนนี้ระวังตัว
พี่เบลเป็นยังไง ยังไงแซ
คือเบลเป็นคนเตรียมตัวมาดี
อืม
อืม
เวลามากองอะเบลจะไม่ค่อยหลุดแบบโป๊ะบะแต่โบเป็นคนโป๊ะบะนะเป็นคนแบบเพี้ยน
อืม
อืม
ประมาณหนึ่งได้อะเรารู้
อื
แต่ว่าด้วยความที่หนึ่งแบบเวลาเขาเข้ากองเสร็จปั๊บบทเขาเยอะอะค่ะในการทำงานวันวันหนึ่งคือเบลค่อนข้างแบบบทยาว
ม
อืม
เราถึงบอกว่าเวลาเราแกล้งคนยกเว้นเบลเพราะคัดจากซีนแรกลงมาถ้าเบลเขาได้พักเราปล่อยให้เบลหลับ
ปล่อยแบบอืม
แต่ว่าความแบบแสบของเขาอะเนาะเขาก็จะมีความแบบกากกั่นเวลาเข้าซีน
ก็เขา ร่างกายเขาต้องการแรงปะทะอ่ะเออ
เนอะเหรอ
เขาจะแบบว่าพุ่งเขารู้ว่าเขาจะปรีเข้ามาหาใครแล้วเขาจะได้สิ่งนั้นเขาก็จะปรีเข้ามา
ใช่
หาพวกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยอย่างเงี้
อืม
เออ
ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยหน้า
<laughs> หน้าแบบว่า
อันเนี้ย รู้เลยว่าเมาส์ใครเพราะหน้าพี่หยา
เมาส์ใครอยู่อ่ะใช่ป่ะ
<laughs> ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกอย่างชัดมากอ่ะ
อะไรอ่ะเนี่ย
PR ก็เก่งเนาะเก็บภาพอะไรแบบนี้ได้ เมาไม่ได้อยู่ในฉากไม่ได้
คือ น้องถามว่า
อันนี้เบื้องหลังอันนี้
ทำการแสดงอันนี้คือเบื้องหลังเลย
ใช่
นี่ภาพเบื้องหลัง
ก่อนเข้า
แต่เบล่เห็นรูปเนี้ยเบลนุ่นถามเบลว่าจำได้ไหมว่าซีนนี้พูดอะไรเบลบอกว่าหนูจำได้แล้วหนูถามว่าที่โป๊ปกินหมูกระทะจริงไหมคือกินหมูตอนที่ย่างอ่ะจริง
ใช เราพูดเลยมะ จริง
อ่า
ไหม
ไหม
แล้วหนูก็แบบใช่หรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ารู้เรื่องเมาส์กันวันนั้นนี่เป็นเรื่องเดียวที่รู้ว่าเมาส์
อ๋อ